อีกอะทีเนี้ย
แล้วกลัวว่าคนจะไม่ตรวจ ถ้ายิ่งตรวจเร็วเจอเร็ว มันก็คัดแยกได้เร็วค่ะ
อืม เดี๋ยวเราพักกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้า
สัมผัสมิติใหม่ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ สู่ทุกความคมชัดที่คุณมองเห็น ผสานไลฟ์สไตล์กับทุกการใช้งานได้เป็นหนึ่งเดียว เปลี่ยนชีวิตให้สะดวก รวดเร็ว ราบรื่น และเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ในหัวเว่ย MateBook สิบสี่ เอส
ลองยังเนสกาแฟกระป๋องคั่วสุดเข้ม ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรสคั่วสุดเข้ม หอม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดคั่วต้องลอง ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรส
ผู้หญิง แข็งแกร่ง แต่ก็เย้ายวนใจ ชวนสัมผัส แต่ก็รักษาระยะ เผยผิวให้ดูกระจ่างใส ผู้หญิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เภสัช Body Whitening Lotion
เช้าแล้วต้องปลุกด้วยของอร่อยโกโก้ครันช์ผสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ด วิตามิน บี ห้า ชนิดธาตุเหล็กและแคลเซียม อร่อย ใหม่โกโก้ครันช์ซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพคุกกี้ อร่อยได้คุณประโยชน์ลองเลย
นี่คือการเดินทางครั้งใหม่ ที่เราจะขับเคลื่อนความสุขไปด้วยกัน โตโยต้ามอบบริการแทนความห่วงใย ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และตรวจเช็ครถฟรีแก่ทุกคน รับส่วนลดสุดคุ้มพร้อมข้อเสนอพิเศษเมื่อจองและออกรถถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง สิบ ชั่วโมง นุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants Premium ต้องลอง
Happy ค่ะ มีโอ Creamy Treat เวลาไหนก็ happy happy เวลาป่วย happy ตอนเบื่ออาหาร happy ตอนเป็นเด็กดี Happy ได้ทุกเวลา มีโอครีมมี่ทรีต เช้าเช้าเช้ามื้อเช้า เช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วมีประโยชน์ไม่เบากินคู่มื้อเช้าได้โปรตีน สี่พัน มิลลิกรัมเรียกว่าโดน มีโมมีนมโกโก้ได้ประโยชน์เต็มเต็ม อร่อยไมโล three in one ทุกเช้า
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เอาตัวนี้ค่ะ ขอฟรีนะพี่
เฮ้ย ของฟรีไม่มีในโลก เรียนมา
มีที่ Shopee ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด ห้าร้อย บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เราอยากเห็นคนไทยมีความสุข ซีวิตเครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเลือกสิ่งที่ใช่ใจก็เป็นสุขซีวิตเครื่องดื่มวิตามินซีมูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง
ค้นพบเส้นทางท้าทายไปกับนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยขุมพลังแกร่ง twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ออกนาวาร่ารับข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เป็นเจ้าของหัวเว่ยโนวาเก้าในราคาพิเศษผ่านเครือข่าย เอ ไอ เอส เริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จองเลย สามถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรับเครื่องพร้อมของสมนาคุณ ตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ใหม่ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ วิตามินดี มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เสี่ยวมี่ สิบเอ็ด ที ซีรีส์ ห้าจี Cinemagic แอลกอฮอล์แอลซอฟ ยาเอทิลแอลกอฮอล์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พบกันลูกรัก พ่อจะเปิดนรกให้พวกเจ้าได้เห็น นับแต่กาลนี้เป็นต้นไป เทพเขามาให้รวยไม่เอา คนโง่ก็ได้เลยคำว่าโง่ อ้าวคนไหนอยากรวยไป เรามาพิสูจน์พร้อมกันว่าพ่อมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ภาพมโน ท่านใดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอให้คนเชื่อรวยๆก็แล้วกัน
ร่างทรง ห้าจี มาอีกแล้วมันต้องทำยังไงเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเหรอ อย่างนี้ได้ปะอย่างนี้เหมือนงูเลื้อยปะเดี๋ยวร่างทรง ห้าจี ให้เจอกับเจ้าแม่รังสีมาจัดเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นไปดูเรื่องนี้กันครับ เป็นเรื่องที่คุณแม่เนี่ยวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสมุทรสาคร คือลูกชายเนี่ยเสพ